สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาสุ่มตั๋วที่ไม่คิดว่าจะทันกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมและผมไม่หวังว่าใครจะทันกิจกรรมนี้ด้วยนะเพราะว่าเวลหนึ่งร้อยห้าสิบของ Tamer ถ้าไม่มีเส้นไม่มีสายเวลเองผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆแต่ผมทำเสร็จก่อนจบกิจกรรมและผมแลกตั๋วที่สำหรับเลือกสุ่มระดับ U มีโอกาสสุ่มได้ระดับ U มาเป็นจำนวนสองใบแน่นอนครับทุกคนใครที่ดูไลฟ์ผมเป็นประจำอยู่แล้วน่าจะรู้เลยว่าผมเลือกมิโกะใช่ครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟเป็น A แล้วผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเป็นหรือเปล่านะเซิร์ฟเป็น A คนต้องการมิโกะเยอะมากและผมจะกลายเป็น supporter ที่แบบจริงใจที่สุดในจักรวาลแห่งดิจิมอนนะครับผมโดยที่วันนี้ ผมเลือกสถานที่ที่รู้สึกว่าดีที่สุดสำหรับผมและนั่นคือวิววิลเลจนะครับผมหรือหมู่บ้านแห่งสายลมซึ่งผมสุ่มที่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะดวงดีเพราะนั้นเดี๋ยวเราเอาตั๋วสองใบนี้นะครับผมนี่ ตั๋วสองใบนี้มาสุ่มกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตู้ก่อนว่ามันมีอะไรมั่งที่น่าโดน ปั๊บ อ่านี่ ตู้มิโกะนี่ผมมีตั๋วสองใบนะครับผมไปไปดู ปึ๊บ มีระดับ U นะครับผมที่หวังสักตัวหนึ่งระดับต่ำสุดอยู่ที่ สอง เอส บวกแล้วก็ตรงกลางก็อยู่ สาม เอส กับ สาม เอส บวกนะครับผมแต่แน่นอนว่าหกใบเนี้ยผมอยากจะได้ U สักหนึ่งตัวโดยที่ถ้าเกิดว่าเราเลือกถ้าครั้งหน้ามันมีกิจกรรมนี้อีกนะเราเลือกตัวไหนเปอร์เซ็นต์ของตัวนั้นจะเยอะที่สุดอย่างผมเลือกเนี่ยผมอยากได้มิโกะมากที่สุดเพราะนั้นผมเลือกมิโกะให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสออกมากกว่าคนอื่นๆเขาแต่ตัวอื่นก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับผมเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าจะแลกอะไรหรือแลกไม่พอไม่ทันแล้วนะครับผมแล้วมีเลเวลถึงเพียงพอก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมโดยเจ้าตั๋วเขียวอันเนี้ยมันต้องใช้เลเวล Tamer อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งผมบอกเลยไม่ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับผมเออผมใช้เวลาเวลค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยเพราะนั้นก็ใครที่ทันนะครับผมและไม่แลกไม่คิดว่าจะแลกซูซา U ก็สามารถมาสุ่มกันอย่างน้อยมีโอกาสได้รุ้น U สักครั้งหนึ่งก็ยังถือว่ามีโอกาสนะครับผมในหกดอนี้นะยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าครั้งแรกผมสุ่มแล้วยังไม่ได้ U ผมจะย้ายแนวเฉยๆนะแต่ยังอยู่ที่หมู่บ้านในสายลมและครั้งที่สองผมหวังว่าจะได้ U ผมขอให้สองครั้งได้ U เลยได้ไหมได้ U แบบรัวๆเต็มแผงได้ไหมหกอันได้ U หมดเลยหกตัวได้ไหม นะครับผมปะไปรุ้นกันดีกว่ายังไงเอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมรุ้นกันว่าผมจะได้ miko mode ตามที่หวังหรือเปล่า มาดูเอาไปฟิวชั่นเฉย ปะ รอบที่หนึ่ง ไปครับ ทุกครั้งช็อตขอช็อตแรงๆจนระดับ U ออกช็อตไปฮึบ ฮึบ ฮึบช็อตอีกช็อตอีกช็อตเอ้ย อันนี้มันอยู่ตรงกลางปะ อันนี้อยู่ตรงกลางปะหรือช็อตหรือช็อตแรง อันนี้อันนี้ สอง เอส บวก อันนี้ สอง เอส บวก อันนี้ สอง เอส บวก อันนี้สอง สอง เอส บวก อันนี้ สาม เอส โอ้โห มี สาม เอส อันหนึ่ง แต่ก็ไม่ค่อยดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราย้ายแนวกันหนึ่งที และอีกรอบหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมพอช่วยกันภาวนาให้ผมได้มิโกะคือถ้าเกิดว่าผมได้มิโกะนี้จะรัดไปเลยเราไม่ต้องเสียตังค์ สองหมื่นสี่พัน เลยนะ แล้วก็ลุยจัดไปเลยทีเดียวนะครับผมไปรอบที่สองใบสุดท้ายนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไป ลุ้น ช็อต ช็อต ช็อตไปอีกไปอีกโอ้โหน่าจะได้แค่ สาม เอส ป้าอย่างเงี้ย โอ้ ไปผมเช็คออเลย ปึ้ง โอ้โห หมวดเดิมเลยมี สาม เอส มาอันนึงโอ้โห จบจบเจ้าไม่เร้าหรือ ไหน สอง เอส ผมเป็นแรกอะไรได้มั่ง ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปต่อ โอ้โห สองรอบเผื่อได้สักอันหนึ่ง บากามอนไหม โอเค ไป ไปเป็นสามไปเป็น สาม เอส แล้ว สาม เอส ก็ไปเป็น สาม เอส บวกปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ้าวทำไมค้าง หลุดอีกแล้ว โอ้ไม่โผล่ยูเลยทุกคนนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมเอาไปฟิวชั่นแหละนะถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะใครที่สุ่มแล้วออก U อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะใครที่ได้ สาม เอส บวกก็ยังดียังถือว่าปลอบใจผมได้แค่ สาม เอส ธรรมดาเองอะนะยังไงก็เจอกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย